วันนี้เราจะมาเล่าถึงซีรีส์เรื่องหนึ่งครับ ที่พูดถึงเรื่องราวของมนุษย์เงินเดือนที่ออกตระเวนกินอาหารที่ใกล้สูญพันธุ์ ซีรีส์ที่ชื่อว่า The Road to Red Restaurant List ร้านอาหารเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไร มาฟังกันเลยครับ
バックミラーには波打つ屋根が。
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้เราต้องไปที่เมืองทากาซากิครับ เมืองนี้อยู่ในจังหวัดกุมมะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในวันที่นักท่องเที่ยวลดลง เมืองก็พยายามหาทางให้ที่นี่กลับมาเป็นจุดมุ่งหมายของการเดินทางอีกครั้ง เลยชักชวนเอเจนซี่เข้ามาช่วยเติมไอเดีย และเมื่อเหล่านักสร้างสรรค์งานโฆษณาเริ่มทำงานก็พบกับคำพูดหนึ่งที่ชาวบ้านบอกว่าเราเคยมีร้านอาหารดีๆอยู่มากมาย แต่พวกเขาก็หายไปทีละคน สิ่งเหล่านี้เติบโตขึ้นตามสังคมผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่นครับ Red List นี่นักสิ่งแวดล้อมรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่ามันคือรายชื่อ list รายชื่อของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ เขาเลยหยิบยกคำว่า Red List มาใช้กับร้านอาหาร มันจึงกลายเป็นร้านอาหารที่ใกล้สูญพันธุ์ เหตุผลที่ร้านอาหารเหล่านี้ใกล้สูญพันธุ์ก็เพราะว่านี่เป็นร้านที่อร่อยอร่อยครับ แต่ซ่อนอยู่ในหลืบเมือง ร้านเหล่านี้มักจะดูแลโดยผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเหล่านี้ก็ไม่ค่อยโปรโมทไม่ค่อยโฆษณาทางโซเชียลมีเดียนะครับ คนก็เลยไม่รู้จัก และนี่คือ pain point ของโครงการนี้ครับ ที่ครีเอทีฟในเอเจนซี่นำมาขบคิด แล้วก็กลายเป็นโครงการประชาสัมพันธ์ ร้านอาหารที่ใกล้สูญพันธุ์ โดยร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับ จะมีส่วนประกอบอยู่ สี่ ข้อด้วยกันครับ ข้อหนึ่งครับ จะต้องเป็นอาหารรสเลิศ ข้อที่สองครับ จะต้องดูแลโดยผู้สูงอายุ ข้อที่สาม จะเป็นร้านอาหารที่ใช้พื้นที่ ร้านนั้นต้องเป็นร้านดั้งเดิมตั้งแต่ตอนเปิดมานะครับ และข้อสุดท้ายครับ ร้านอาหารเหล่านี้จะต้องไม่มีคนทำต่อ เมื่อได้แนวทางชัดเจนนะครับ ทีมงานก็ลงพื้นที่ในการค้นหาร้านอาหารเหล่านี้ ทั่วเมืองทากาซากิ และกลายเป็นเว็บไซต์ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ตรงหน้าจอในขณะนี้ เว็บไซต์นี้เปิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ก็คือร้านอาหารเหล่านี้ครับ มีลูกค้าเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งที่สุดฮอตอย่างสถานีรถไฟ เจ อาร์ ที่แน่นอนครับ โครงการในชุมชนนี่ยากมากเลยที่จะไปโปรโมทประชาสัมพันธ์ แต่เมื่อโครงการนี้เกิดขึ้นที่ทากาซากิ การประชาสัมพันธ์ในพื้นที่แบบนี้ก็มีให้เห็น และสิ่งที่พูดถึงไปตั้งแต่ตอนต้น นั่นก็คือรายการทีวีครับ ที่จะมาช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาค ละครที่เราได้เห็นทาง Netflix นะครับ ก็เป็นอีกเป้าหมายที่ขยายผลมาจากโครงการนี้ครับ นี่คือการพยายามที่จะทำให้ มีละครเรื่องหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาปลุกชีวิตของเมืองที่อาจจะเงียบเหงาไปแล้ว ละครในการฟื้นฟูเมืองครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างจังหวัดทาคาซากิที่เป็นจุดเริ่มต้นไอเดียแล้วก็เอเจนซี่นะครับ จับมือร่วมกับทีวีโตเกียวครับ เมื่อกลายเป็นทีวีโตเกียวและต้องการเป็นการฟื้นฟูในระดับภูมิภาคเนี่ยจากจังหวัดกุมมะจังหวัดเดียวกลายเป็น สิบเอ็ด จังหวัดผ่าน สิบสอง ตอนที่เราได้ชมกันไปนะครับ หากเรามองย้อนกลับไปที่ซีรีส์หากเรามองย้อนกลับไปที่เรื่องราวเราจะเห็นนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนประกอบในการหล่อหลอมตัวละครและก็เรื่องราวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวละครนำนำโดยผู้ชายวัยกลางคนครับที่ทำงานหนักอยู่ในมหานครโตเกียวทำไมเขาต้องแคมปิ้งในการเดินทางออกไป ก็เพราะว่าเป้าหมายนั้นคือ การที่เราต้องการตอบโจทย์กับผู้ที่มาสนับสนุน ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ร้านอาหารเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นจากเรื่องราวจริงนะครับ ละครเรื่องนี้ถ้าเกิดคนได้ดูแล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนการย้อนอดีตกลับมา ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะถูกสัมภาษณ์ก่อนที่จะนำไปสร้างเป็นบท แล้วก็ทำมาเป็นละครให้เราดู นี่ถือเป็นกลยุทธ์ที่แยบยลในการที่จะพยายามฟื้นคืนเมืองที่ซบเซาไม่ว่าจะจากสาเหตุอะไรก็ตาม ผ่านการใช้สื่ออย่างซีรีส์อย่างทีวี อย่างละครโทรทัศน์ อย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับ ผู้สูงอายุในเมือง ไม่แม้แต่จะพยายามประชาสัมพันธ์ร้านของเขาเองด้วยซ้ำแต่คนคนหนึ่งครับ ที่เป็นเจ้าของร้านในโครงการนี้ บอกกับทีมงานวิจัยที่ลงไปทำบทว่า สิ่งที่พวกเขาทำนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย แต่ทำเพื่อเมืองของพวกเขาครับ สวัสดีครับ